สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าตัวโปรแกรม ABBYY FlexiCapture สิบสอง นะครับ ว่าเขาเป็นโปรแกรมประเภทอะไรและทำงานอย่างไรนะครับ เจ้าตัวโปรแกรม ABBYY FlexiCapture สิบสอง ครับ เป็นโปรแกรมในการ โอ ซี อาร์ เอกสาร โอ ซี อาร์ ในรูปแบบของฟอร์มครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเรามีเอกสารประเภทหนึ่งอย่างเช่นเอกสาร Invoice ใบแจ้งหนี้นะครับ แล้วเราสนใจที่จะ โอ ซี อาร์ เอกสาร Invoice ดึงข้อมูลตามตำแหน่งต่างๆในเอกสาร Invoice นะครับ อย่างเช่นเลข Invoice Number ของเอกสารใบนี้คืออะไร วันที่ในการออก Invoice ที่อยู่ตารางข้อมูลยอด Total นะครับ เราสามารถออกแบบ Template นะครับ เพื่อไปดึงข้อมูลเอกสารภายในฟอร์มเอกสาร Invoice โดยใช้โปรแกรม ABBYY FlexiCapture สิบสอง นี่แหละครับได้นะครับ โอเค อันนี้คือเกริ่นนำอาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมอธิบายคอนเซปต์ อธิบายการตั้งค่าการทำงาน และ process โดยรวมของเจ้าตัวโปรแกรมนี้นะครับ ไปต่อจากนี้เลยนะครับ โอเค เนื่องจากเจ้าตัวโปรแกรม ABBYY FlexiCapture สิบสอง นี่ครับ ไว้สำหรับอ่านข้อมูลของเอกสารประเภทต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกสุดของการใช้งานเนี่ยครับ เราต้องทำการสร้างเทมเพลตให้เขาก่อนนะครับ ว่าจะให้เขาไปอ่านเอกสารประเภทอะไรนะครับ ในที่นี้มีการสร้างเทมเพลตไว้สำหรับอ่านเอกสารประเภท Invoice เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการสร้างเทมเพลตภายในเจ้าตัว ABBYY FlexiCapture ตัวนี้ครับ มีอยู่ด้วยกัน สอง แบบครับ แบบที่หนึ่งคือสร้างแบบ Fix Form เลยครับ Fix Form คือตำแหน่งตายตัว อย่างเช่นเราสนใจให้โปรแกรมอ่านหัวกระดาษในตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราก็ลากบอกเขาว่า โอเค โปรแกรมอ่านข้อมูลตรงนี้เลยนะ x y ที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะจำตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็แปลผลตำแหน่งตรงนี้ว่า โอเค เป็นข้อมูล invoice number เป็นข้อมูล title หัวกระดาษอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนวิธีที่สองคือการออกแบบ เทมเพลตแบบ free form อันนี้ตำแหน่งไม่จำเป็นต้องตายตัวครับนะครับ แต่เราจะสอนโปรแกรมให้ทำงานแบบคนครับ คนรู้ได้ยังไงครับว่าถ้าเราจะสนใจข้อมูลในตำแหน่ง invoice number เนี่ย แน่นอนฮะ เราต้องรู้ก่อนว่า อ๋อ มันเป็นมี keyword invoice number นี่ แล้วก็ อ๋อ ข้อมูลตรงนี้คือข้อมูลของเลข invoice number นะ เราก็จะสอนโปรแกรมในลักษณะแบบนี้ครับ คือให้เขาวิ่งหา keyword คำว่า invoice number invno เลขที่ slash no Invoice เอ็น โอ ก็ว่าไปนะครับ หลังจากเขาเจอเขาเจอ keyword คำเหล่านี้ครับ ข้อมูลที่เขาสนใจอยู่ทางด้านขวา หรืออยู่ทางด้านล่าง เราก็สอนให้เขาสอนให้เขาทำงานแบบคนนะครับ ข้อมูลทางด้านขวาไม่มี เอาข้อมูลทางด้านล่างนะ เราก็จะได้ตำแหน่ง invoice number ออกมานะครับ จะสังเกตว่าอันนี้วิ่งหาจาก keyword ของคำ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเอกสารประเภท invoice ของอีก format หนึ่งล่ะ เลข invoice number อยู่ทางด้านซ้ายฮะ แล้วเขาก็จะเจอ keyword invoice number นะ แล้วก็วิ่งหาข้อมูลทางด้านขวา หรือข้อมูลทางด้านล่างนะครับ มากไปกว่านี้ครับ นอกจากการวิ่งหา keyword ของคำและเอาข้อมูลทางด้านขวาทางด้านล่างแล้ว เรายังระบุข้อมูลรูปแบบของข้อมูลตามที่เราสนใจได้อีก อย่างเช่น ข้อมูลทางด้านขวาต้องเป็นตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ห้า digit ถึง สิบ digit นะ เป็นต้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นหลักๆของ concept ที่ออกแบบ template แบบ freeform ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้คือวิ่งหา keyword ของคำแล้วข้อมูลที่เราสนใจอ้างอิงจาก keyword ของคำตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมาครับ ข้อมูล invoice date ครับ ข้อมูล invoice date ก็เช่นเดียวกันครับ เราสอนให้โปรแกรมวิ่งหาข้อมูล invoice date นะครับพอเจอ keyword invoice date วันที่ slash date inv date นะครับพอเจอคำเหล่านี้ปั๊บข้อมูลที่เราสนใจทางด้านขวา หรือทางด้านล่าง ถ้าทางด้านขวาไม่ใช่ format ของ date เห็นไหมฮะ หาทางด้านขวา แต่ทางด้านขวาเป็น S L S M ซึ่งไม่ใช่ format ของ date เราไม่สนใจนะครับ ก็บอกว่าโอเคมาหาทางด้านล่างต่อ ทางด้านล่างพอเป็น format ของ date แสดงว่าเป็นข้อมูลที่เราสนใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลที่เป็นลักษณะของตารางครับ ข้อมูลที่เป็นลักษณะของตาราง ABBYY ก็สามารถจับได้เช่นเดียวกันโดยเราสอนโปรแกรมครับให้วิ่งหาหัวตารางนะครับ โอเค เราจะจับคอลัมน์ description ครับ เราบอกให้โปรแกรมวิ่งหา keyword ของ description พอเจอ keyword ของ description ปั๊บตีคอลัมน์ตามแนวตั้งลงมาเลยครับนะครับ โปรแกรมจะตีคอลัมน์ตามแนวตั้งลงมาจะได้ข้อมูลของ description unit price สอนให้เขาเจอ keyword ของ unit price total product total ครับนะครับ หลังจาก ABBYY ได้ข้อมูลตามคอลัมน์ตามแนวตั้งมาเรียบร้อยแล้วครับ ข้อมูลตามแนวนอนครับ เราสามารถกำหนดให้เขาได้อีกครับว่า เจอข้อมูลในคอลัมน์ไหนแล้วกำหนดให้เป็น master column เพื่อตัดแถวครับนะครับ ในที่นี้คือออกแบบไว้ครับว่าให้กำหนดคอลัมน์ของ product total นี้เป็น master column เพราะฉะนั้นข้อมูล ห้าสิบ เกิดขึ้นปั๊บ ABBYY ตัดแถวครับ ข้อมูล หนึ่งร้อยสามสิบ เกิดขึ้นปั๊บ ABBYY ตัดแถวครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบแบบนี้การจัดการแบบนี้ครับ มันจะจัดการกับข้อมูลในลักษณะที่เป็น description หลาย ๆ บรรทัดได้ครับนะครับ โอเค การออกแบบทั้ง สอง วิธีทั้ง Fix Form และ Free Form นะครับ Fix Form คือตำแหน่งตายตัว Free Form คือวิ่งหา keyword แล้วก็ได้ตำแหน่งข้อมูลโดยอ้างอิงจากเจ้าตัว keyword ที่เราจับได้นะครับ จะได้ตำแหน่งของข้อมูลออกมา ซึ่งตำแหน่งของข้อมูลแสดงอยู่ทางด้านขวาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตำแหน่ง Invoice number ตำแหน่ง Invoice date นะครับ แต่ละตำแหน่งของข้อมูลเราสามารถกำหนดเพิ่มเติมได้อีกนะครับ อย่างเช่นตำแหน่ง Invoice number ครับ แท็บที่น่าสนใจคือแท็บของ Data นะครับกำหนด Data Type ได้ครับ Data Type ตำแหน่งนี้จะกำหนดเป็นอะไร เป็น text เป็น number เป็น date เป็น code เป็น time เป็น address กำหนดได้หมดเลยนะครับ มากไปกว่านั้นฮะ นอกจาก Data Type แล้วกำหนดเรื่องของภาษาในการ โอ ซี อาร์ ได้ครับ นะครับ มีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สามารถกำหนดภาษาไทยได้ด้วย หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าตำแหน่งนี้ให้ ABBYY แปลผลได้ทั้งไทยและอังกฤษนะนะครับ หรือถ้าเรารู้อยู่แล้วครับว่าตรงนี้มันเป็นไทยอย่างเดียวเป็นชื่อภาษาไทย เราก็กำหนดเป็นภาษาไทยออกไปนะครับ โอเค มากไปกว่านั้นครับ มี Special Character ได้ด้วยนะ หมายความว่าอะไร หมายความว่ากำหนดเป็น Character ที่เราสนใจได้ด้วยครับนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าตำแหน่งตรงนี้เป็นเลข Invoice number ซึ่งเรารู้อยู่แล้วครับว่าเลข Invoice number ประกอบด้วยตัว I ตัว N ตัว V แล้วก็ศูนย์ถึงเก้าเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่อ่านเลขศูนย์เป็นตัว O นะครับเขาก็จะไม่อ่านเลขเก้าเป็นตัว G นะครับเขาก็จะพยายามแปลผลตามขอบเขตของ character ที่เราระบุไปนะครับ Advanced ไปกว่านั้นครับอันนี้คือกำหนดเรื่องของ character เฉยๆ แต่ถ้า Advanced ไปกว่านั้นกำหนดเป็น regular expression ได้ครับนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าตำแหน่งตรงนี้เอ่อเป็น character I N V I N V กี่ digit ล่ะ I N V ต้องเป็นอ๋อขอโทษครับ I N V ต้องเป็นสาม digit เท่านั้นนะอ่านะครับ I N V ต้องเป็นสาม digit เท่านั้นนะ ต่อจากนั้นตามด้วยตัวเลขศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้าอีกกี่ digit ล่ะศูนย์ถึงเก้าอีกห้าถึงแปด digit อ่าก็กำหนดได้ครับนะครับ เพราะฉะนั้น character สามตัวแรกเขาจะแปลผลเป็นแค่ตัว I ตัว N ตัว V เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการกำหนดเรื่องของการแปลผล character ในเจ้าตัว ABBYY นะครับ แท็บต่อมาที่อยากให้ทราบครับคือแท็บของ Recognition แท็บนี้กำหนดอะไรได้บ้างครับกำหนดเรื่องของ Text Type ได้ว่าเป็น ไอ ซี อาร์ ไหม Text Type เป็น ไอ ซี อาร์ ไหม หมายถึงว่า เจ้าตัว Text Type ตัวนี้เป็นลายมือเขียนไหม นะครับ ลายมือเขียนรองรับภาษาอังกฤษกับตัวเลขเท่านั้น ภาษาไทยที่เป็นลายมือเขียน ABBYY OCR ABBYY อ่านไม่ได้นะครับ ต่อมาคือ Text Type ที่เป็น โอ ซี อาร์ นี่ก็ฟอนต์ที่มาจากเครื่องพิมพ์ตัวพิมพ์ปกติ อันนี้รองรับภาษาไทย นะครับ ต่อมาคือแท็บ Text Type ที่เป็น Advanced มากกว่าหนึ่ง Text Type ครับ นะครับ อาจจะเป็นมีทั้งลายมือเขียน อาจจะมีทั้งฟอนต์ที่มาจากเครื่องพิมพ์ dot matrix ที่เครื่องพิมพ์ Add Add นะครับ ก็สามารถกำหนดได้เช่นเดียวกันนะครับ มากไปกว่านั้นมี marking type ไหมครับ มีเป็น underline ไหม มีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆไหม เพื่อให้เขา drop ข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ แต่ถ้าไม่รู้อะไรเลยก็กำหนดเป็นช่องว่างๆแบบนี้ นะครับ เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดตัวเล็กทั้งหมดบรรทัดเดียวไหม เป็นคำคำเดียวไหมกำหนดได้หมดเลย นะครับ การกำหนด สอง แท็บนี้ครับ ทั้งแท็บ Data และแท็บ Recognize เนี่ย เพื่อให้ความถูกต้องของข้อมูลถูกต้องมากที่สุดครับ นะครับ แยกกันอิสระนะครับ Invoice Number ก็สามารถกำหนด สอง แท็บเมื่อสักครู่นี้ได้ Invoice Date ก็เช่นเดียวกันครับ สามารถกำหนด สอง แท็บเมื่อสักครู่นี้ได้ เห็นไหมฮะ Invoice Date กำหนด Data Type เป็น Date เพื่อแปลผลในรูปแบบของวันที่ นะครับ ข้อมูลที่เป็นตารางก็กำหนดได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น total อ่ากำหนดเป็น number ครับ เป็นตัวเลขนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ฮะ เป็นการออกแบบเทมเพลตเพื่อจับข้อมูลเอกสารประเภท Invoice เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเอกสารประเภทอื่นๆ บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน Book Bank Statement อย่างอื่นๆนะครับ เราก็จะมาออกแบบเทมเพลตก่อนที่จะไปใช้งาน นะครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนการออกแบบเทมเพลตครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใช้งานในขั้นตอนต่อไปครับ โอเคสำหรับขั้นตอนการต่อขั้นตอนต่อไปในการนำไปใช้งาน นะครับ เริ่มจาก การนำไฟล์เข้ามาประมวลผลแล้วนะ เรามีเทมเพลตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอามาไฟล์ตัวอย่าง ไฟล์รูปภาพ ไฟล์ที่เราจะเอามา โอ ซี อาร์ นี่แหละ เอามาประมวลผลกับเทมเพลตเจ้าตัวนี้นะครับ โดย Input ช่องทางการนำเข้าของ ABBYY มีหลากหลายช่องทางครับ ช่องทางแรกครับ ช่องทางในการนำเข้าผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ABBYY มี Scan Station เป็นแอปพลิเคชันที่เปิดมาให้ผู้ใช้งานสามารถโหลดไฟล์เข้ามาได้ด้วยกัน โหลด Image แล้วก็ไปเลือก Image มาเลยครับ ไปเลือกไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ JPEG นะครับ ซึ่งไฟล์ที่ ABBYY รองรับครับ ก็ Common Image ครับ TIFF JPEG พี ดี เอฟ Bitmap พี เอ็น จี ข้อมูลเหล่านี้เลยนะครับ นำเข้ามาเราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็โหลดเข้ามาทำงานแบบแมนนวลนะครับ ช่องทางที่สองอะคือช่องทางการนำเข้าแบบอัตโนมัตินะครับ ABBYY มี Image Import Profile ให้เราตั้งค่าได้ครับ นะครับ โดยเขาสามารถนำเข้าแบบอัตโนมัติจากช่องทางไหนได้บ้าง ช่องทางแรกครับ ผ่าน Share Folder ครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า ถ่ายรูปมาเซฟไว้ที่โฟลเดอร์นี้ สแกนมาลงไว้ที่โฟลเดอร์นี้ ส่งอีเมลมา Copy ไฟล์ไว้ที่โฟลเดอร์นี้ หลังจาก Copy ไฟล์ไว้ที่โฟลเดอร์นี้ ปั๊บ ABBYY ที่ทำการ watching โฟลเดอร์นี้อยู่ เขาก็จะไปดูดไฟล์จากโฟลเดอร์นี้มาโดยอัตโนมัติเลยครับ ทำงานทุกๆ ห้า วินาที สิบ วินาที หนึ่ง ชั่วโมงแล้วแต่เรากำหนด พอเขาดูดไฟล์มาได้เรียบร้อย เขาก็จะทำการ โอ ซี อาร์ ประมวลผล match กับเทมเพลตที่เราออกแบบไว้แล้วก็ ส่งผลลัพธ์ออกไปตามที่เรากำหนดนะครับ อันนี้คือผ่าน Share Folder นะครับ เอฟ ที พี ก็ไปดึงมาได้ จาก Mailbox ก็ไปดึงมาได้ ส่งเมลเข้ามาให้ ABBYY ไปดึง มาจากอีเมลก็ทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือช่องทางการนำเข้าแบบอัตโนมัติ นะครับ อีกหนึ่งช่องทางครับ ABBYY มี Web Service Provide ให้ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราสามารถเขียน Mobile Application Web Application มา call Web Service ตัวนี้เพื่อโยนไฟล์เข้ามา และรอผลลัพธ์เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แอล ไปใช้งานต่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ นอกจากนั้นยังมี Mobile Application มีเว็บสแกนนะครับ อีก สอง ช่องทางด้วย นะครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนการนำเข้านะครับ โอเค อันนี้ผมนำเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนำเข้าผ่านตรงนี้แหละ คลิกขวาโหลด Image เข้ามานะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หนึ่งไฟล์ประกอบด้วย สิบแปด หน้า ขออนุญาตเปิดให้ดู นะครับ ก็จะเป็น โอ้ sorry ครับ ก็จะเป็นไฟล์ Invoice เนี่ยแหละครับ หลากหลายรูปแบบเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งให้เขา ทำการประมวลผลนะ สิบแปด หน้าตรงนี้ สั่งให้เขา recognize นะครับ โดยปกติแล้วครับ เจ้าตัว ABBYY เนี่ยจะทำการ recognize เอกสารหรือ โอ ซี อาร์ เอกสารอัตโนมัติเลยหลังจากเรานำเข้ามานะครับ แต่อันเนี้ยผมทำแบบแมนนวลให้ดูเพื่อจะเห็นภาพนะว่าโอเค เรานำเข้าแบบนี้มา โอ ซี อาร์ แบบนี้ นะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยครับที่กำลังประมวลผลอยู่เนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาเอาแผ่นที่หนึ่งครับ เอกสารหน้าแรกไป match กับเทมเพลตที่เราออกแบบไว้ครับ ว่าแผ่นที่หนึ่งตรงกับ Invoice Eng หรือตรงกับ Invoice ภาษาไทย หลังจากเขารู้เรียบร้อยนะครับว่าเขาตรงกับ Invoice Eng หรือ Invoice ภาษาไทย หรือเทมเพลตอะไรที่เราออกแบบไว้ เขาก็จะทำการจัดชุดเอกสาร หลังจากจัดชุดเอกสารเรียบร้อย เขาก็จะ extract data ดึงข้อมูลตามตำแหน่งที่เราออกแบบไว้ออกมาให้ นะครับ โอเค อันนี้เขาจัดการ โอ ซี อาร์ เรียบร้อยแล้วครับ จาก สิบแปด หน้าเมื่อสักครู่เนี่ย ตอนนี้เหลือ สิบเอ็ด ชุดเอกสาร หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าแต่ละชุดเอกสารมีได้มากกว่า หนึ่ง หน้า นะครับ อันนี้เป็นความสามารถของการออกแบบเทมเพลตแบบ Freeform ของ ABBYY ที่สามารถแยกประเภทเอกสารและจัดชุดเอกสารให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายคอนเซปต์ให้ดูนะครับ เอกสารชุดที่หนึ่งครับ เป็นเอกสาร Invoice ครับ เราออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าเอกสารประเภทนี้หัวจะต้องเป็น Invoice นะ จะต้องมีเลข Invoice number นะครับ พอเขารู้แล้วว่าเขาเป็น Invoice เอกสารประเภท Invoice เขาจะจำไว้นะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่า แล้วเราก็สอนให้เขา เราก็ออกแบบให้เขาว่า โอเค เอกสารประเภทนี้ต้องมีจุดสิ้นสุดของเอกสารนะ ซึ่งจุดสิ้นสุดของเอกสารประเภทนี้ก็คือยอด total นะครับ โอเค พอเขารู้หัวว่าเป็น invoice เรียบร้อยเขาอ่านมาครับอ๋อหน้าแรกยังไม่เจอยอด total นี่ เขาอ่านต่อไปในแผ่นต่อไปครับ โอเค หน้าที่สองยังเป็น invoice อยู่ อ๋อ หน้าที่สองเจอยอด total แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขารู้ครับว่าเป็น invoice เขาเจอที่เป็นยอด total ว่าเป็นจุดสิ้นสุดของเอกสาร จัดชุดครับว่าเอกสาร invoice ชุดนี้มีทั้งหมด สอง แผ่น จากนั้น extract data หรือดึงข้อมูลตามตำแหน่งที่เราสนใจออกมาว่าเอกสารประเภทนี้สนใจ invoice number invoice date ออกมาให้เราแสดงตามหน้าจอที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยครับนะครับ ด้านซ้ายคือข้อมูลที่เขาอ่านได้นะครับ ด้านขวาคือรูปภาพต้นฉบับขออนุญาตซูมนะครับ คลิกด้านซ้าย ABBYY Highlight ทางด้านขวาให้ คลิกด้านซ้าย ABBYY Highlight ทางด้านขวาให้ เพื่อประโยชน์ต่อการตรวจสอบนะครับ อันนี้เราเข้าสู่ขั้นตอนการ verify เอกสารหรือตรวจสอบเอกสารแล้วนะนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีออกแบบเทมเพลต Input เข้ามาจะเข้ามาช่องทางไหน ABBYY OCR Match กับเอกสารจัดชุดเอกสาร Extract Data ดึงข้อมูลตามตำแหน่งที่เราออกแบบไว้ อันนี้เข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบเอกสารแล้วนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการตรวจสอบเอกสารอยู่ที่เรากำหนดนะครับ เราสามารถกำหนดได้ครับว่า เอกสารประเภทนี้ที่ความถูกต้องต่ำกว่ามากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ให้ทำการ bypass ไม่ต้องตรวจสอบให้ส่งออกผลลัพธ์ออกไปได้เลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าเอกสารที่เป็นเอกสารประเภท Invoice Inc ถ้าถูกต้องมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ส่งออกไปได้เลย ก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะไม่ถูกมาตรวจสอบนะครับ แต่นี้เราแสดงให้เห็นให้ดูนะว่าโอเคลักษณะการตรวจสอบเป็นอย่างไรนะครับ การตรวจสอบผ่าน Windows Application ของเจ้าตัว ABBYY ที่ provide ให้ก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้เลยครับ ด้านซ้ายคือข้อมูลที่อ่านได้ ด้านขวาคือรูปภาพต้นฉบับ ตัวสีแดงคือตัวที่เขาไม่มั่นใจครับ เขาแสดงตัวสีแดงแบบนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าเขาอ่านผิดนะครับ เขาไม่มั่นใจว่าโอเค ตัวนี้มันเป็น ตัวเลขหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้มันเป็น character ทั้งหมดเลยอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้วเคาะ enter เพื่อไปตรวจสอบ field ถัดไป นะครับ ในกรณีที่ ABBYY อ่านไม่ได้ครับ เขาจะเป็นแบบนี้ เป็นตารางตารางว่างๆแบบนี้ หมายความว่า ABBYY อ่านไม่ได้ อ่านไม่ได้ อันเนื่องมาจากหา keyword ไม่เจอ หรือแปลผลไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผู้ใช้งานผู้ตรวจสอบสามารถทำการ drag drop แบบนี้ได้ครับ นะครับ เขาก็จะ โอ ซี อาร์ ในตำแหน่งที่ขาดหายไปได้นะครับ หรือ ABBYY อ่านผิดครับ สามารถพิมพ์เพิ่มเข้าไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็ขอ enter ไป field ถัดไป ข้อมูลที่เป็นตารางครับ ABBYY ก็อ่านมาเป็นลักษณะของตารางแบบนี้ คลิกเซลล์ไหน ABBYY โฟกัสที่เซลล์เซลล์นั้นให้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้หน้าจอในการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ขออนุญาตเปิดเอกสารอีกหนึ่งชุดให้ดู นะครับ ออขอเป็นชุดนี้นะครับ โอเค อันนี้จะให้ดูตารางครับ จะสังเกตว่าตารางตรงนี้ description หลาย ๆ บรรทัด ABBYY ไม่ได้ตัดแถวถี่ๆตาม description ตรงนี้เป็น สี่ บรรทัดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อช่วงต้นคลิปครับ คือ เราออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าเจอข้อมูลยอด total ปั๊บตัดแถว เจอข้อมูลยอด total ปั๊บตัดแถว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ตัดแถวถี่ๆตาม description ก็จะสามารถจัดการกับข้อมูลที่เป็นลักษณะ หลาย ๆ บรรทัดในหนึ่ง item ได้แบบนี้นะครับ โอเค เปิดมาดูอีกหน่อยครับ ตรงนี้มีธงเหลืองธงแดงด้วยครับ ตรงนี้มีธงเหลืองธงแดงคลิกเข้ามาครับธงเหลืองนี้เกิดจากอะไรครับ total หนึ่ง ถึง total เจ็ด ไม่ เช็ค sum แล้ว difference กันไม่เท่ากันนะครับ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าในตัว template ตัวนี้ครับ เขียนสคริปต์ในการเช็คยอด total ด้วยว่าโอ้ยยอด total ในตารางนะ sum กันแล้วเนี่ยต้องเท่ากับยอด total นี้นะ ถ้าไม่เท่ากันช่วยแจ้งเตือนผู้ใช้งานหน่อย นะครับ จากตัวอย่างนี้ครับ ABBYY ตั้งใจทำมาให้มันแจ้งเตือนนะเพราะถ้ากดเครื่องคิดเลขตามตรงนี้ครับ มันจะไม่เท่ากับตรงนี้ครับ มันจะเท่ากับอะไรครับมันจะเท่ากับเลขยอดนี้ครับ ตรงนี้เพื่อให้บอกให้รู้ว่า ABBYY สามารถเขียนสคริปต์ในการ validate ในการตรวจสอบข้อมูลได้ครับ ตรงนี้มีตัวแดงๆครับ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากตรงนี้เป็นข้อมูล Invoice date และเราบอกว่าข้อมูล Invoice date ต้องเป็น ดี ดี เอ็ม เอ็ม วาย วาย แต่ ABBYY อ่านได้แค่นี้ อ๋อ อ่านผิด format นี้แจ้งเตือนเป็นแดงๆให้เรานิดนึง แล้วที่อ่านถูกคืออะไรครับ ที่อ่านถูกคือตรงนี้ครับ โอเค พออ่านถูกเรียบร้อยครับ แดงๆก็จะหายไปครับ อ่า เห็นไหมครับ แดงๆก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือขั้นตอนการตรวจสอบ จะสังเกตว่า ในขั้นตอนการตรวจสอบ ABBYY โชว์แดงๆให้ ตัวหนังสือสีแดงให้ ว่าตัวไหนเขาไม่มั่นใจ ABBYY สามารถ validation ตรวจสอบข้อมูลได้ตามเงื่อนไขที่เราออกแบบ เช่น ยอดรวมต้องเท่ากับเท่านี้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็สามารถจัดการได้นะครับ รวมถึง format ของข้อมูลว่าเอก field field นี้ต้องมี format แบบนี้ ถ้าไม่ตรง format นี้แจ้งเตือนนิดนึงก็สามารถกำหนดได้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการ validation นะครับ จริงๆแล้วการตรวจสอบของ ABBYY เนี่ยทำได้หลากหลายวิธี เขายืดหยุ่นขนาดให้เราเขียนสคริปต์ให้เราเขียน programming ในการคำนวณในการ calculate ในการไปเช็ค database เช็ค Excel แบบนั้นได้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนการตรวจสอบ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ คือขั้นตอนการ export ขั้นตอนการส่งผลลัพธ์ออกจาก ABBYY นะครับ ซึ่งการส่งผลลัพธ์ออกจาก ABBYY ครับ จะสัมพันธ์กับเจ้าตัว template ที่เราออกแบบไว้นะว่า Invoice Inc จะส่งผลลัพธ์ไปอยู่ในรูปแบบอะไร ส่งไปที่ไหนนะครับ หรือ Invoice Thai จะส่งออกไปอยู่ในรูปแบบอะไรนะครับ โอเค เปิดเจ้าตัว Invoice Inc ครับ การตั้งค่าส่งออกอยู่ที่ Export Setting ตรงนี้นะครับ โอเค เปิดดูเลย ในกรณีที่ส่งออกไปเป็นไฟล์นะครับ เป็นเนื้อ เป็นข้อมูลที่เป็นไฟล์นะครับ ก็สามารถส่งออกไปอยู่รูปแบบของ Excel X L X X L S X ได้เลยนะครับ แล้วก็ Excel X M L JSON C S V Text File Database File นะครับ นอกจากส่งออกไปเป็นตัวไฟล์แล้วเนี่ย ยังสามารถส่ง Image ออกไปด้วยนะ เมื่อสักครู่นี้ครับ Image ที่นำเข้ามาประมวลผลจากตัวอย่างที่โชว์ให้ดูครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หนึ่งไฟล์ โอ ซี อาร์ ประมวลผลแยกชุดจัดชุดเอกสารเรียบร้อยแล้วได้ สิบเอ็ด ชุดเอกสาร ต้องการไฟล์ตัวนั้นแหละครับ เป็น สิบเอ็ด ชุด พี ดี เอฟ ด้วยไหม ถ้าต้องการออกไปในลักษณะแบบนี้ สามารถเลือก Save Image Document ออกไปได้ด้วยนะครับ เพราะเขาจัดชุดให้เรียบร้อยแล้วนี่ เราก็ต้องการไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ควบคู่กับเจ้าตัว Index ควบคู่กับเลข Invoice Number Invoice Date ที่ ABBYY จับได้ด้วยไหมนะครับ ถ้าต้องการก็เลือก Option ตรงนี้นะครับ ย้อนกลับมาที่เจ้าตัว Data Export นิดนึงครับ นอกจากเรื่องของนามสกุลไฟล์ เรายังสามารถกำหนดอะไรได้อีกครับ เรายังสามารถกำหนดได้อีกนะว่า เฮ้ย คอลัมน์ที่เรา โอ ซี อาร์ ข้อมูลที่เรา โอ ซี อาร์ มาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย เราไม่เอาออกหมดนะ เนาะ เราไม่เอาออกหมดนะ เราเอาเอาออกแค่ข้อมูล สองสาม field นี้นะครับ ขอเรียงลำดับใหม่หน่อย อยากให้ Excel ไฟล์ยอด total อยู่บนสุดก็สามารถทำได้นะครับ ในการ อันนี้คือส่วนของการจัดการ mapping field นะครับ ของผลลัพธ์ที่เป็น Data ที่เป็นไฟล์นะครับ โอเค เรื่องของ format file name ก็สามารถกำหนดได้ครับนะครับ อยากจะเอาเลข invoice number เนี่ยมาตั้งชื่อเป็นไฟล์ Excel ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนการ export ผลลัพธ์นะครับ default ตรงนี้ตั้งอยู่ออกไว้เป็น Excel ไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมส่งออกผลลัพธ์ที่ โอ ซี อาร์ ให้ดู นะครับ ขออนุญาตเลือกที่ไฟล์แค่ที่ หนึ่ง ถึงที่ ห้า เพื่อส่งออกไปนะนะครับ User ตรวจสอบเรียบร้อยทำการ Export ผลลัพธ์ปกตินะครับ ในขั้นตอนการตรวจสอบผลลัพธ์เนี่ย เราจะตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันที่เป็น Verification หน้าตาแบบนี้แหละครับ พอตรวจสอบเรียบร้อยเสร็จปั๊บ ผู้ใช้งานจะทำการกดปุ่ม close task นะครับ close task คือโอเค ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว จบการตรวจสอบเอกสารนี้ พอ close task ปั๊บ ABBYY จะทำการ export ผลลัพธ์ออกไปให้โดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องมานั่งคลิกขวา export แบบนี้นะนะครับ โอเค เข้าใจว่า export เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผลลัพธ์มาอยู่ที่โฟลเดอร์นี้ครับนะครับ อ่า เมื่อกี้เราตั้งชื่อแบบนี้เลยนะครับ invoice data แล้วก็ underscore แบบเนาะ เปิดเข้าไปดูครับ ข้างในก็จะเป็นข้อมูลหลักครับนะครับ ข้อมูลหลักคืออะไร ข้อมูลที่ไม่เกิดซ้ำๆกันนะครับ ห้า ชุดเอกสารก็ได้ ห้า record แบบนี้ครับ invoice number invoice date ได้ข้อมูลแบบนี้ออกมา แล้วข้อมูลที่เป็นตารางล่ะ อยู่ไหน ข้อมูลที่เป็นตาราง ABBYY แยกออกมาตรงนี้ให้ครับ ซึ่งเป็น invoice table แบบนี้นะครับ ข้อมูลที่เป็นตารางก็จะอยู่ตรงนี้เลย โดย reference อะไรฮะ reference จากตรงนี้ครับ invoice inc row index อันนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าเป็น item ของแถวที่ หนึ่ง ใน index หลักเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่ง option ตรงนี้เราสามารถกำหนดได้เหมือนกันนะครับว่าต้องการจะแยกแบบนี้ แยกข้อมูลที่เป็น repeating ออกจากกัน หรือรวมอยู่ในไฟล์หลักไฟล์เดียวเลย ถ้ารวมอยู่ในไฟล์หลักไฟล์เดียวเลย ตารางก็จะซ้ำๆ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้มันก็จะ duplicate กัน ซ้ำๆๆกันตาม item ที่เกิดขึ้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ออกแบบ template ยัน Export ผลลัพธ์ออกไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ABBYY FlexiCapture สิบสอง ขอบคุณครับ